ดูเฟี้ยวเชียร์ เออ ยังไงเมื่อกี้ที่รักออกมาโวยวายใหญ่เลยพี่หนึ่งเอ้ยบอกแค่พี่เขาบอกว่าเขาอายุแค่49เองอายุแค่49มาโวยวายถึงหน้าเวทีเลยเมื่อกี้เนี้ย มาต่อว่าใหญ่เลย นั่นไงนั่นไง นั่นไงว่าแล้วไงว่าแล้วไง น่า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 
นี่เขาคุยกับแม่ซื้อเขาหรือเปล่า
น่าจะพาแม่ซื้อมาด้วยบอกแล้วว่าอย่าร้องตามมาอย่าร้องตามมาพ่อมึงมันเป็นการแสดงนั่นไง
ข้างนอกฝนลงเม็ดแล้วจ้าเข้ามาหลบด้านในกันจ้า
ใช่
เข้ามาแออัดกันด้านในให้แน่นๆหน่อยจ้า
เข้ามาด้านใน <laughs> ให้ดูอบอุ่นเนาะ
ให้ดูอบอุ่นสักนิดหนึ่ง
30ยังแจ๋วนะคะเมื่อกี้จบไปแต่เมื่อกี้คุณพี่ก็บอกเขา49 นุ่นเลยเพิ่มให้อีก1เป็น 50 แต่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึง50หรือเปล่า
ครับ อ่าฮะ เอาพอ เอา อยู่ถึงดิ
ถึงเนาะแต่เมื่อกี้นี่เห็นแอบเปิดเม็ดนิดนึง
ถึง อ่าฮะ
มีที่ล็อกหัวนมด้วยอ่ะ
เอ้ย นี่
นั่นไงโชว์ใหญ่เลยโชว์ใหญ่เลย
คนประเภทนี้นี่เรียนภาษาไทยเก่งตอนเด็กๆดูฟันขนาดฟันเขายังเว้นวรรคเลยเห็นไหมล่ะ
ทำไมอะคะ
เรียนภาษาไทยเก่ง
เออดูดีว่ะดูดีเนาะแล้วก็เซาเย้าแหย่ไปนะพ่อมึงน่ารักน่ารักขอบคุณเคลียร์เดี๋ยวหนูเคลียร์เองเดี๋ยวหนูกลับไปเคลียร์กับผัวหนูที่บ้านเองไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคุณแม่ชอบคุณแม่ชอบหัวเราะใหญ่เลยหัวเราะใหญ่เลยบอกแล้วไม่ให้ร้องตามไม่ให้ร้องตามไม่รู้จะมาทำไมตึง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 
ครับผม
โอ้โห
ตึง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 โตโตโตจึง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 ซอย
เต้นได้ทุกเพลงจริงๆ
เวลามี
ยิบเลยซอยยิบเลย
ดนตรีไม่ค่อยอยากจะเต้น
ก็งงเหมือนกันเนาะพี่คนที่ไหนคะคุณพี่ ลพบุรีลพบุรีอยู่แถวไหนคะเนี่ย หลังสถานีรถไฟ
อ๋อ
นั่นไงเดี๋ยวก่อนด่ากูโง่
นี่เขามาจากอ่างทองเหรอเนี่ย
ด่ากูโง่แล้วไง
คนนั้นคนลพบุรี ถึงว่าสีหน้าคล้ายลิง
ทุย
นี่เราคนนี้คนอ่างทอง
ทำไม
ดูดิหน้าเหมือนอ่าง
ใจเย็นใจเย็น เนี่ยถ้าคนดีๆหนูพูดกันไม่รู้เรื่องหรอกหนูชอบพูดกับคนแบบนี้แหละน่ารัก
คุยกับคนประเภทนี้ดีนะ
ใช่
ไม่เครียด
ไม่เครียด
ไม่เครียดดีวันๆก็ไม่คิดอะไรหรอก
แต่คุยไปคุยมาในกูเริ่มเครียดแล้ว เออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพ่อมึงอีกนิดนึงใจเย็นใจเย็น เออนะเดี๋ยวสนุกกันต่อข้างนอกฝนตกแล้วพี่หนึ่ง มาเลยค่ะมา
โปรยปลายนิดๆโปรย นี่
เข้าเล้าเข้าเล้า
คนดูไม่ใช่ไก่
ล้อเรียกเป็นไก่เลย
เรียกเป็นไก่เลย
เดี๋ยวสนุกกันต่อเลยดีกว่านะคะกับนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์นะคะ
ครับผม